25 ลิตรราคาเท่าไหร่ใช่ไหมตัวนี้เป็นเจ้าจิ๋ว 25 ลิตรนะ ขนาดกระทัดรัดที่สุดก็คือขนาดลิตรอะน้องจะเล็กที่สุดนะ ประมาณนี้ทุกคนสต็อกจะมีสีดำสีน้ำเงินสีแดงนะ ส่วน 25 ลิตรเนี่ยราคาตอนนี้ของแอดมินจะอยู่ที่ประมาณ 990 กว่าบาทนี่แหละ หรือว่าถ้าเพื่อนๆกดโค้ดส่วนลดนะก็ส่งฟรีด้วยทุกคน มันแล้วแต่โปรนั้นๆเด้อว่ามันราคาเท่าไหร่นะแอดก็ไม่สามารถตอบได้แบบตายตัวนะ เพราะว่าบางทีมันก็จะมีโปรลดใช่ไหมเพื่อนๆไหนจะส่งฟรีใช่ไหมอยู่ที่ประมาณ 800-900 นี่แหละทุกคน นี่เดี๋ยวแอดมินรีวิวให้คร่าวๆนะ 80 ลิตรก็ขนาดกระทัดรัดขนาดเล็กที่สุดแล้วก็ พกพาได้ง่ายนะทุกคนตัวนี้ ตรงก้นมันจะเป็นยางกันลื่นนะทุกคนนะ25 ลิตร ตรงนี้มีที่ล็อกกุญแจแล้วก็เปิดตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็อ๋อรูระบายน้ำอยู่ด้านข้างนะทุกคนด้านข้างตรงนี้ก็สามารถต่อก๊อกทำเครื่องดื่มใส่เครื่องดื่มใส่น้ำแข็งนะต่อก๊อกได้เลย นี่ ต่อก๊อกได้เลยนะตัวนี้สีดำนะ ของเรามาตรฐาน ISO 9001 ทุกใบของผลิตสดๆใหม่ๆทุกคนไม่ค้างสต็อกปึ้ง พิกัดจิ้มตรงนี้จิ้มตรงนี้มันจะเป็นตะกร้าสีเหลืองกดเข้าไปดูมีราคาเด้งขึ้นมาแล้วก็กดเลือกไซส์เลือกสีให้เรียบร้อย พร้อมส่ง